โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Slither.io วันนี้เราจะมามีภารกิจก็คือจะทำตัวให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ก็ไปดูกันเลย อย่างน้อยต้องได้เยอะๆ ก็จะใส่ไปเลย โอเค สร้างเอาไว้เฉยๆแหละ ที่เราจะใช้คืออัน เดี๋ยว โอเค อันใช้อันนี้แล้วกัน ไป นี่ นี่ อันนี้ นี่ นี่ อันนี้ โหดอะดิ อันนี้ นี่ นี่ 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 ก็โหดอะครับ ไม่รู้จะพูดยังไง อันนี้ นี่ นี่ อย่าเสียงซาวด์เอฟเฟกต์ปิดไปเลย อ้าว อันนี้ นี่ นี่ อันนี้ นี่ นี่ โหดอะดิ โหดอะดิ ชนไม่รู้แม่งชนแล้วยังชนะ นี่ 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 อันนี้ นี่ นี่ อันนี้ นี่ นี่ อันนี้ นี่ นี่ โหดอะดิ โอ้โห หางยาวแล้วตอนนี้ โอ้ย ความก็ขึ้นยาวจังเลย อันนี้ นี่ นี่ อันนี้ นี่ นี่ อันนี้ นี่ นี่ ก็อันนี้ นี่ นี่ กินไปดี อันนี้ นี่ นี่ อันนี้ นี่ อย่านะอย่า ฉันแค่เพียงเอื้อมมือจากแสนไกล ฉันทำผิด เธอใช้อย่าผิด เขาโดนเราล้อมเป็นที่เรียบร้อย เขาก็จะตายอย่างน่าสงสาร เดี๋ยวก็ตาย อันนี้ นี้ นี้ กินไป ตอนนี้ยังไม่ติดท็อป 10 เลย ไม่ ขอติดท็อป 10 แต่ท็อป 10 ดูท่าน่าจะยากแล้วนะ 10,000 ปัดติดโท แต่ตอนนี้ก็ 4,000 แล้วก็น่าจะโหดอยู่แหละ ก็ตอนนี้ก็น่าจะพอ อันดับ 10 มันอยู่ไหน เดี๋ยวเราจะฆ่าอันดับ 10 แล้วก็ขึ้นเป็นอันดับ 10 เออ มันหาตัวใหญ่ๆ ไม่ค่อยเจอ 25,000 เขาเล่นกันได้ยังไงอะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เฮ้ย แม่งหน้าตาล่อหน้าล่อใจมาก อย่านะ อย่านะ ฆ่านะ ฆ่านะ ไม่ ไอ What?
ที่ลาซาด้า หาอะไรก็เจอ
What? What the heck? Are you kiss me? What the heck? เมื่อกี้เราไปเจอไอ้ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ที่ลาซาด้า หาอะไรก็เจอ
ไม่เอา ไม่อัดแล้ววะ